ก็สบายไม่ต้องไปกลัวทักษิณนะนะ
อืม คืออย่างนี้ก็เท่ากับว่ายึดอำนาจมาแล้วก็แบ่งปันเค้กแบ่งปันอำนาจกันโดยที่ไม่ได้สนใจประชาชนเลยนะฮะไม่ได้มาจากเสียงของประชาชนแม้แต่เสียงเดียว
จะไปสนใจทำบ้าให้ประชาชนมันเลือกทักษิณอยู่แล้วประชาชนมันไม่เอาเราไม่เอาลุงสมชายหรอก
ฮะ
ขนาดไปบอกเธอคิดดูเขตดุสิตนะทหารแท้ๆนะ
ฮะ
เลือกตั้งนะไอ้พรรคเพื่อไทยยิ่งลักษณ์ยิ่งชนะเลย
อืม
ทหารทหารเราเลยไว้ใจไม่ได้บอกแล้วบอกอีกว่าทักษิณมันไม่เอาเจ้ามันจะล้มกษัตริย์นะ
ครับ
ก็ยังไปเลือกมันอีก
แล้วทำไมไม่เคารพการตัดสินใจของประชาชนล่ะครับในเมื่อประชาชนเขาตัดสินใจที่จะเลือกคนที่เขาชอบไปแล้ว
จะไปเคารพได้ยังไงประชาชนมันไม่เอาเราเราจะเคารพเฉพาะคนที่เอาเราเข้าใจไหม
อ่ะก็คือ
เราเคารพเฉพาะคนที่เลือกประชาธิปัตย์ถ้าไม่เลือกประชาธิปัตย์ถือว่าเป็นอริราชศัตรู
เอาอย่างนั้นเลย
ป้าขอประกาศไว้เลยนะ
ฮะ
ประชาชนทุกคนจำใส่หัวกระบาลไว้เลยนะ ถ้าพวกเองรักลุงสมชายและป้าสมจิต
ฮะ
เลือกประชาธิปัตย์อย่างเดียว
อืม
อย่าไปเลือกคนอื่น
ฮะ
มันจะชั่วดีที่ห่างยังไงนะ มันเป็นคนของลุงสมชายเข้าใจไหม
แต่ประชาธิปัตย์ก็ไม่เคยทำคุณประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติและบ้านเมืองเลยนะคุณป้า
มันจะทำไปทำไมล่ะเรามีโครงการพระราชดำริสี่พันกว่าโครงการนะทำไม่หวาดไม่ไหวคิดดูแล้วกันนะ
ฮะ
สี่พันกว่าโครงการวันทำวันนึงนี่นะทำสิบโครงการไม่หมดเลย
แล้วอย่างนั้นจะมีพรรคประชาธิปัตย์ไปทำไม
ก็มีไว้ให้มันมีเลือกตั้งไงแหละไม่มีแล้วจะเลือกตั้งยังไงล่ะ ไม่มีแล้วเราจะไปบอกเขายังไงประเทศเราปกครองแบบมีการเลือกตั้งอ่ะเออ
ก็คือมีไว้เพื่อหลอกๆคนทั้งโลกว่างั้นเถอะ
ไม่ได้หลอกเธอฟังไม่เข้าใจ
ฮะ
เรามีไว้เพราะว่าการเลือกตั้งเป็นหัวใจของประชาธิปไตยใช่ไหม
ฮะ
เราก็ต้องมีพรรคให้เขาเลือกไง
อ้าว
เรามีประชาธิปัตย์ที่เลือกถ้ามันไม่เลือกก็ไม่ต้องเลือกเลย
ก็ก็อย่างนั้นก็คือเท่ากับว่าเป็นการบังคับให้เลือกประชาธิปัตย์และอย่างนี้มันจะเป็นประชาธิปไตยได้ไงก็เป็นเผด็จการเนี่ยฮะ
เราไม่ได้บังคับเรามีพรรคคู่แข่งเยอะแยะไปพรรคประชาธิปัตย์พรรคบรรหารพรรคเนวินก็เลือกไปที่แต่ขออย่างเดียวอย่าเลือกทักษิณ
อย่างนั้นเขาไปเลือกปัญหาเรื่องเนวิน เลือกปัญหาเรื่องเนวินได้ไหม
ได้เลือกปัญหาเรื่องเนวินต้องทำไมต้องเลือกทักษิณด้วยแหละ
อ้าว
ฉันบอกอีกทีนะทักษิณเป็นศัตรูของฉัน
ฮะ
ไม่ไม่ชอบประชาธิปัตย์ก็เลือกปัญหาปัญหาก็ประจับมืออภิสิทธิ์อย่างเดิมมาแล้วตั้งรัฐบาลใช่ไหมมันก็คนกันเองกากี่น้ำอ่ะขออย่างเดียวเลือกใครก็ได้นะในโลกนี้อย่าไปเลือกพวกทักษิณเท่านั้นแหละขอแค่นี้ไม่ได้หรือยังไงประชาชนนะ
อืม ก็ประชาชนเขาชอบนโยบายของของรัฐบาลทักษิณของรัฐบาลเพื่อไทยแต่ว่าคุณป้าเป็นศัตรูกับเขาคุณป้าก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับประชาชนนะ
ฉันไม่ได้บังคับฉันบอกให้มันเลือกถ้ามึงไม่เลือกก็อย่าเลือกเลยไม่ต้องเลือกแม่งเลยเลือกไปทำไมเพราะบอกว่าให้เลือก
อืม ฮะ
เลือกใครก็ได้อย่าเลือกทักษิณไงแล้วมันจะเลือกอีกมันดื้อใช่ไหม
ฮะ
ถ้าลูกเธอดื้อเธอทำไง
ก็
ก็ต้องตัดเงินใช่ไหม
ฮะ
ก็เธอก็มีอำนาจของยังไงในเมื่อในเมื่อประเทศนี้เป็นราชอาณาจักรเป็นของพระราชานะ
ครับ
พระราชาบอกไม่เลือกทักษิณแล้วพวกเองยังเลือกกันอีกนะความผิดไม่ใช่ทักษิณความผิดคือประชาชนไปเลือกทักษิณทำไม
อืม
ปัญหาประเทศนี้ง่ายนิดเดียวนะ
ฮะ
เวลาค่อยเลือกก็อย่าไปเลือกทักษิณ
ก็
เลือกปัญหาเลือกเนวินเลือกใครก็ได้เลือกชูวิทย์ก็ได้จะไม่ว่าเลย
เลือกคนอื่นมันก็ไม่ได้ทำนโยบายอะไรต่างๆเพื่อประชาชนนะฮะ
จะไปทำทำไมเรามีโครงการพระราชดำริที่พันโครงการเธอก็พูดวนไปวนมา มีโครงการที่พันโครงการที่คิดดูนะทำวันละสิบโครงการยังไม่เสร็จเลยในปีนึงอ่ะปีนึงมีสามร้อยหกสิบห้าวัน
โครงการพระราชดำริที่คุณลุงคุณป้าทำมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรให้กับประชาชนแม้แต่กระทั่งปัญหาปากท้องก็ยังไม่สามารถแก้ได้
ทำวันละสิบโครงการ จะแก้ไปทำไมถ้าเธอแก้แล้วเธอก็ไม่มีอะไรทำนี่
อ้าว
ก็ทำไปเรื่อยๆนะถ้าได้เปิดงบทุกปีถ้าแก้เสร็จแล้วมันก็ไม่มีอะไรทำทหารจะอยู่ยังไงกองทัพพัฒนาจะอยู่ยังไงนะฮะ
ฮะ
เออปัญหามีไว้แก้แล้วแก้ไปเรื่อยๆนะถ้าเราแก้หมดแล้วเราก็ไม่มีอะไรทำนี่ตกงานกันหมด
อย่างนี้ลูกน้องของคุณป้าทหารพัฒนงพัฒนาในอิ่มหมีพีมันแต่ประชาชนอดอยากหิวโหยปากแห้งนะครับคุณป้าไม่สงสารประชาชนเหรอ
ประชาชนอดอยากปากแห้งก็ไปรอรับถุงพระราชทานนี่ฉันก็มีไงโครงการราชประชานุเคราะห์โครงการชัยพัฒนาโครงการไทยใจไทยศิลปาชีพก็ไปที่
ก็
เออมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีมันก็มีถ้าไม่มีปัญญานี่ก็ไปขอเป็นอนุเคราะห์ในในพระบรมราชูปถัมภ์ปทุถัมภ์อะไรก็ว่าไปมันมีอยู่แล้วอ่ะคนไข้อนาถาก็มีก็ไปขอเขาที่
ฮะ อันนั้นมันอนาถามันเป็นการอนุเคราะห์นะครับซึ่งทุกโลกทุกวันนี้เนี่ยเขามองเห็นถึงในเรื่องของ
เออ
การทำรัฐสวัสดิการให้ประชาชนมีสวัสดิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีแต่ว่าปัญหาเนี่ยประชาชนพูดนะฮะผมไม่ได้พูดปัญหาคือเพราะว่ามีสถาบันกษัตริย์คอยขัดขวางไม่ให้ประชาชนเนี่ยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอันนี้คุณป้าจะว่ายังไง
เธอคิดดูนะ การที่ประชาชนมันอนาถา
ฮะ
มันเดือดร้อนมันทุกข์ยาก มันเปิดโอกาสที่คนอย่างพวกฉันได้ทำบุญไง
อ้าว
ประชาชนสบายกันหมดที่จะไปทำบุญที่ไหนเลยเออประชาชนสบายกันหมดฉันไปแจกถุงฉันไปโครงการเทศอาสามันจะมาทำไมมันสบายกันหมดแล้ว
ก็ทำบุญก็ไปทำบุญที่วัดสิครับ
ทำบุญที่วัดมันไม่มันไม่ได้กุศลแรงเราทำบุญโดยเสด็จพระกุศลเนี่ย
ฮะ
เธอคิดดูนะพระพุทธเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะเธอทำบุญกับวัดนะเธอได้สองเด้งนะทำบุญกับเจ้าเธอได้สิบเด้งอ่ะ
อืม
เออเธอต้องคิดกำไรขาดทุนดิเออทำบุญท่านเป็นพระอรหันต์นะท่านเป็นพระพุทธเจ้าอยู่หัวนะ
ฮะ คือประชาชนอีกส่วนหนึ่งเขาก็มองว่าโครงการของคุณลุงคุณป้าเนี่ยเป็นโครงการสร้างภาพอันนี้คุณป้าจะว่า
เออมันมันก็ต้อง คนเราฉันถามเธอเธอตื่นขึ้นมาเธอล้างหน้าหรือเปล่า
ลางฮะ
เธอแปรงฟันหรือเปล่าเธอหวีผมหรือเปล่า
แปลงฮะ ก็หวี
แล้วแล้วทำไปทำไมน่ะ
ก็
ทำไปเพื่อให้มันดูดีใช่ไหม
ฮะ
คนเราแต่งงานเพื่อคนคนงามเพื่อแต่งอะนะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งสถาบันกษัตริย์ลุงสมชายป้าสมจิตนะเป็นหน้าตาของประเทศ
ครับ
เธอไม่ได้ฉันฉันบอกเธอนะที่จริงต้องไปพุทธิศักดิ์ด้วยซ้ำไป
<laughs> เอาอย่างนั้นเลย
เออต้องไปแปลงโฉมให้มันดูดีอ่ะ
ฮะ
เป็นหน้าตาประเทศใช่ไหมคนเขารู้จักนะบางบางสมัยก่อนนะ
ฮะ
เขาไม่ได้รู้จักไทยแลนด์นะ
อืม
เขารู้จักลุงสมชายป้าสุจิตคิงภูมิพลควีนสิริกิติ์นะเธอรู้เปล่าเออมันเป็นหน้าตาสมัยนั้นฉันเช็คกระโบะเนี่ย
ฮะ อืม
โอ้สวยใส่อะไรปีแอร์เบาแมงอะไรนะใส่เสื้อขนสัตว์สวมแหวนเพชรซาอุ
ฮะ
<laughs> คือมันเป็นหน้าตาประเทศไงเราต้องเชิดช
แตู่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับคุณป้า
โลกมันเปลี่ยนเรื่องของมันดีแต่ประเทศไทยเรามีกษัตริย์เป็นประมุขอ่ะ
อืม
เราไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยเออมันเปลี่ยนก็ช่างช่างหัวมันเลยเราไม่เปลี่ยนอ่ะ
ฮะ อืม เอางี้คุณป้ามาคุยถึงเรื่องคุณประยุทธ์ต่อเดี๋ยวก่อนที่จะไปคุยเรื่องอื่นนะฮะคืออย่างนี้ประชาชนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเริ่มออกมาวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์แล้วนะครับว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำต่ำอย่างนักข่าวไปสัมภาษณ์เนี่ยที่ทำเนียบรัฐบาลพอพูดไม่ถูกหูเนี่ยจะเล่นเจ้าโพเดียมฟาดนักข่าวเนี่ยตรงนี้คุณป้าว่าประยุทธ์นี่ยังจะใช้งานได้อยู่นะฮะ
ทำไมจะใช้ไม่ได้ประยุทธ์เขาเรียกว่าปากตรงกับใจเป็นคนนักเลงพูดตรงไปตรงมาไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไง
อืม ฮะ
เขาเป็นคนมีความจริงใจ
อืม
ฉันถามเธออย่างหนึ่งนะ
ฮะ
ประยุทธ์ประยุทธ์ไปขู่นักข่าวเล่นๆหยอกๆว่าถามอย่างนี้เดี๋ยวพุ่งในโพเดียมนะ
ฮะ
และถ้าประยุทธ์พูดว่ามึงถามนี่กูเอาปืนยิงหัวมึงอย่างไรจะดีกว่ากัน
<laughs> อ๋อ
เอาโพเดียมขว้างนี่ดีแล้วนะ
ฮะ
ประยุทธ์ไปว่าเอาปืนยิงหัวตับ
<laughs>
เอาถุงพลาสติกมัดหัวเนี่ยอุ่นไปหาแล้ว
ครับ อ๋อ
ต้องมองในแง่ดีนี่ถ้ามันถ้ามันทำจริงมันทำแบบจับนกเปิ้ลอิชุดาไปเนี่ยนะนักข่าวจะกลัวไหมล่ะ
ฮะ อืม
อันนี้ก็พูดทีเล่นทีจริงเขาเรียกว่าหมาเห่าไม่กัดนะ
อืม
ประยุทธ์มันเห่าไปตามเรื่องมันไม่กัดหรอกแต่ถ้ามันจะกัดมันไม่เห่านะ
อ๋อ อ๋อขนาดนั้นเลย
เธอรู้ไหมตอนนี้จุๆนะเงียบๆนะ
ฮะ
ตอนนี้พวกแกนนำเสื้อแดงบางคนในท้องถิ่นนะ
ครับ
โดนอุ้มไปหลายคนนะ
อืม
แล้วทำเงียบๆนะ
ฮะ
ถ้าใครอยากได้ลูกได้ผัวคืนนะ
ฮะ
ก็โวยวายวายหน่อยนะ
อ๋อ
หายไปหลายคนนะนั่นน่ะเราไม่ได้ขู่นะเราจับไปเฉยๆเลย
นี่สถานการณ์คล้ายๆกับหลังจากเหตุการณ์หกตุลาหรือเปล่าที่มีการอุ้มประชาชนเอาไปถีบลงเขาเผาลงถังแดงคุณป้า
ไอ้ทีบลงเขาเผาลงถังแดงไม่ใช่หกตุลามันก่อนหน้านั้นเยอะ
ก่อนหน้านั้นอีก
ปีสองพันห้าร้อยสิบสี่
อ๋อ
ตอนนั้นเราก็จับมาแล้วเราตั้งค่ายนะ เราก็สงสัยว่าไอ้ชาวบ้านแถวนี้มันอยู่กับก่อการร้ายใช่ไหม
ฮะ
เวลาไปกรีดยางเราก็เรียกมันมาบอกเอ้ยขอไปสอบในค่ายทหารหน่อย
อืม
แล้วก็ไม่ได้กลับไปอีกเลยนะ
ฮะ
แล้วก็ไปเจออีกทีก็อยู่ในถังแหละ
ครับ
แล้วเผาก็คือเอาน้ำมันก๊าซราดแล้วก็จุดไฟเผาแหละ
ฮะ
บางคนเราก็ให้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะ
อืม
แล้วก็ขู่มันมันไม่บอกก็ถีบมันลงมาเลยเขาเรียกว่าถีบลงเขาถีบจากเฮลิคอปเตอร์
ฮะ ครับ
อันนี้อันนี้มันเป็นเรื่องในอดีตซึ่งปัจจุบันเราก็ยังทำอยู่
ปัจจุบันยังทำอยู่
เออสมัยรุ่นมันกอประคองไง
ฮะ
กองอำนวยการป้องกันและปราบปรามการเป็นคอมมิวนิสต์นะ
ครับ
คือเรามีหน่วยงานพิเศษมี license to kill
อื
อ่าเรียกเป็นภาษาปากีสหน่อยนะ
ม ฮะ
คือมีใบอนุญาตให้ฆ่าแบบเจมส์บอนด์นะนะ
อ๋อ
เออ license to kill นะ
ฮะ
ก็ตอนหลังก็เปลี่ยนเป็นกอรมนนะ
ครับ
เมื่อก่อนเป็นกปคใช่ไหม
ฮะ
เอ่อไอ้พวกอะไรทนายสมชายนีรภัยจิตพวกนี้นะ
ครับ
ธนงโพอ่านเนี่ยนะ
อืม
กกรมนอุ้มแล้วก็ไปเก็บนะ
อืม
นะเพราะว่าเราต้องเก็บนะไปว่าไม่ได้หรอกเพราะว่า เราเอามันมาขู่ไง
ครับ
ทีนี้ที่จะปล่อยไปมันก็ไปเปิดโปงหาว่าจับมันมาขู่แบบไปเปิดกิสุดานี่แหละ
ฮะ
เราจับมันมาขู่เราเอามันมาปิดตาอาบน้ำอาบน้ำเอาถุงพลาสติกมัดหัวใช่ไหม
ฮะ
ทำให้มันตายไปสักสามนาทีห้านาที
อืม
ทีนี้ถ้ามันออกมาได้มันก็จะมาเปิดโปงไง
ครับ
ไอ้อย่างทนายสมชายเนี่ยภัยจิตเหมือนกันไง
ฮะ
แล้วธนงโพอ่านเนี่ยนะ
ฮะ
ขู่ไปขู่มาแล้วก็มาคิดว่าถ้าปล่อยมันไปโวยวายไง
ครับ
ก็ไม่ต้องปล่อยหมกไว้แถวนั้นแหละ
อืม
แล้วทีนี้เมียมันก็มาโวยวายอังคณาหาว่าทักษิณมันทำมาแล้ว
ครับ
ก็เหมือนกือเทศที่จำได้ไหม
ฮะ
กือเทศที่ยิงตายเรียบเลยนะนะ
อืม
แล้วก็บอกกรมนไอ้พันลบตอนนั้นพันลบปิ่นมณีมันอยู่ข้างเรา
ครับ
ไอ้พันลบมึงเรียบร้อยโรงเรียนจิตรลดานะ
ฮะ
เอาให้เรียบแล้วกันนะ เห็นแล้วพอมันฆ่าเรียบแล้วก็โยนให้เป็นความผิดทักษิณไง ไอ้ตากใบเหมือนกัน
ฮะ
เอามันไปเลยพวก ไอ้พวกนี้เราไม่ชอบอยู่แล้วนะ
ครับ
คนไทยนี่เรายังเห็นเป็นขี้ฝุ่นใต้เท้าเลยนะ
ฮะ
คนปากใต้ถึงอิสลามนี่ยิ่งกว่านั้นอีกนะ
อืม
เราไม่เอาไว้อยู่แล้ว
ทำไมถึงทำไมถึงทำกับเขาขนาดนั้นน่ะคุณป้าคือเอาประชาชนมาเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะล้มทักษิณแต่พอทำไปแล้วก็โยนความผิดให้เป็นความผิดของทักษิณ
มันได้สองต่อ
ฮะ
ข้อที่หนึ่งนะ เราได้กำจัดศัตรูของเรา
ฮะ
เพราะว่ามันคนละเชื้อชาติกับเราคนละศาสนากับเรา
อืม
แล้วก็ เราก็ถือว่ามันไม่เคารพเราไง
ฮะ
มันไปเคารพศาสนาอื่น
อืม
นะเรากำจัดมัน
ฮะ
เราให้มันกลัวไงวันหลังมันจะได้ไม่กล้า
อ่า ครับ
เสร็จแล้วพอมันมีเรื่องเราก็โยนให้ทักษิณไง
อืม
ว่าทักษิณทำ
ฮะ
อุ้ยมันได้สองต่อสามต่อกินต่อเข้าฮอตเลยนะ
แต่ประชาชนตายนะคุณป้า
ประชาชนตายหรือมันตายมันเกิดทุกวันเนี่ย
อ่า
ประชาชนคนไทยมันเกิดว่ากี่หมื่นคนเธอรู้ไหม
ฮะ
ตายไม่กี่คนสี่ห้าสิบคนเรื่องเล็ก
ครับ
เออตายมันก็เกิดใหม่นั่นแหละพี่ไม่ต้องไปยุ่งหรอก
อย่างนั้นคุณป้าก็มองว่าชีวิตของเขาไม่มีคุณค่าเลยสิครับเนี่ย
เราไปฆ่าป่าละอองธุลีพระบาทไง
คือเป็น
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว
ขี้เป็นขี้ฝุ่นใต้ตีน
ก็ก็เป็นอย่างนั้นในประเทศไทยราชอาณาจักรไงเธอต้องคิดว่านะ
ฮะ
ประเทศไทยนี่อยู่ได้เพราะลุงสมชายเพราะในหลวงนะ
ฮะ
ไอ้คนอื่นมันไม่อยู่ก็ช่างมันที่
ครับ
ในเมื่อมันไม่รักดีนะมันไม่มาเป็นพสกนิกรที่ดีนะมันแข็งมันกระด้างกระเดื่องนะ
ฮะ
เจ้าหน้าที่พูดก็ไม่ฟังบอกให้เลิกชุมนุมมันยังชุมนุมอยู่ก็เก็บไว้ทำไมล่ะ
อืม
เก็บไว้เป็นที่หนาเป็นดินทำไมใช่ไหม
ฮะ
เสร็จแล้วเราก็โยนที่ทักษิณว่าทักษิณไม่เป็นคนทำ
ฮะ
ตากไม้คือเทโยนให้มันหมดเลยทนายสมทุ่มสมชายโยนให้มันหมดเลยชายชุดนมชุดดำก็โยนให้มันหมดเลยใช่ไหม
อืม ฮะ
เออเราจะ เพราะฉะนั้นนี่นะเราก็ได้สองต่อได้กำจัดศัตรูแล้วก็กำจัดทักษิณไปด้วยไงพร้อมๆมันไปเลย
ฮะ
ถ้าไปทำนี่มันก็ไม่มีเรื่องไม่มีเรื่องเรื่องยึดอำนาจยังไงอ่ะ
โอเคคุณป้าเดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปนะครับ
อ่าเจอจ้ะ
เถียงแทนเจ้า